ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
ด้วยกอเรสกาเก้าหกครับ ได้สี่ห้าเองว่ะไม่ใช่ห้าห้าด้วยซ้ำครับ high med นะแต่ stat แม่งโหดจริงครับอู้แต่มันต้องห้าห้าแล้วไหม จังหวะนี้ต้องห้าห้าแล้วครับผมกอเรสกานะ ถัดมาราฟาเอลวารานครับผมมุ้ยได้ weak foot ห้าด้วย โอ้โหเฮีย reaction เก้าเก้า composure เก้าเก้า defense เก้าสิบแปดครับโหแม่ง super end game เลยอะ มาติเนลลี่ว่ะ มาติเนลลี่ครับว้าวห้าสี่ว่ะแต่เป็น high high นะ ห้าสี่ครับ long shot ยังเฮียเหมือนเดิมครับมาติเนลลี่แต่เรื่องอื่นก็ดีขึ้นเยอะนะ เล่นยี่สิบแมตช์เองครับอันนี้ชูเมนีว่ะเฮ้ยชูเมนียี่สิบแมตช์ว่ะสามห้าเอนโซสองนี่ ไอ้เหี้ยเอนโซสาขาสองครับอันนี้ ซี ดี เอ็ม จ๋าเลยนะยิงบอลโคตรกากเลยครับ ซี ดี เอ็ม จ๋าเลยเป็นทรงแบบ วี เอ เลยครับ จูเมนีครับ เฟรันตอเรสตัวนี้ใน เอส บี ซี ครับ ห้าสี่ว่ะเฟรานครับไอตัวนี้เป็นขาประจำของความ ความหนืด <laughs> เป็นปีกสายหนืดที่แท้ทรูครับแต่ก็ finishing อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคกลางๆนะดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับต้องเล่นตั้งยี่สิบแมตช์นุนเยสเล่นสิบห้าแมตช์เองนะครับผมเฮ้ยอาจจะไม่แพงก็ได้นะนุนเยสครับ แพงแล้วล่ะมันห้าห้าแต่ work rate high high นะเล่นปีกเล่นหน้าได้ อาร์ ดับเบิลยู ได้ แอล ดับเบิลยู ได้เล่นหน้าปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดครับ จ่ายบอลแย่เหมือนเดิมโอ้โห balance ต่ำมากครับเจ็ดสิบแปด แต่มันได้ห้าห้าไง มันได้ห้าห้าครับก็โหดอยู่ดีแหละเล่นสิบห้าแมตช์เอง อาเต้าตัวตึงครับ สี่ห้ามึงจะมาทำเหี้ยอะไรสี่ห้ามันต้องห้าห้าแล้วไหมอาเต้าครับ อาเต้านี่ต้องมาห้าห้าแล้วนะเอาจริงครับมิดฟิลด์ box to box เลยไปเล่นมิดฟิลด์ได้ไหม เล่นได้ครับเล่น ซี เอ็ม ได้ตัวนี้ เล่นได้ครับอาเต้า เทียโกดิเจโลเหรอ เทียโกดิเจโลเหรอตัวนี้เซนเตอร์ลีกเอิง ยืน ซี ดี เอ็ม ได้ด้วยแบ็กซ้ายได้แบ็กขวาได้หูยืนได้หมดเลยครับ แบ็กซ้ายก็ยืนได้แบ็กขวายืนได้ weak foot ห้าถนัดเท้าขวา เอ่อ vision ก็โอเคเฮ้ยเล่นแบ็กได้นะเนี่ยเอาจริงครับเล่นแบ็กได้เลยเล่นเซนเตอร์ได้เลยครับ โดมิเนโกเบราดี้ครับผมมูได้ห้าห้าเลยเหรอเบราดี้ครับ แต่ไอ้ตัวนี้ก็เป็นปีกทรงหนืดไอ้นี่ทรงไอ้นี่ทรงแบบโอไวรันตัวนี้ เป็นพรีเมียมด้วยครับเบลดี้ทรงโอไวรัน อาเต้าก็พรีเมียมโอเคที่เหลือไม่พรีเมียมพวกตัวแพงๆมันไม่พรีเมียมครับ เอ่อดอนเยลมาเล่นไม่ได้มาจริงครับห้าสี่ว่ะ ดอนเยลมาเล่นไม่ได้มาจริง composure โคตรต่ำเลยเหี้ยแปดสิบหกครับ กากตัวนี้ กาลูลูตัวประจำ ea ครับ ea ชอบตัวนี้ อาร์ บี ได้ ซี บี ได้ครับกาลูลู ความเร็วเก้าสิบเอ็ด ก็โอเคแต่ vision น้อยไปหน่อยครับ เฉาเฮลิเก้ครับ เฉาเฮลิเก้ห้าสี่ครับตัวนี้ แบ็กอาชีพเลยเป็นแบ็กสายพริ้วด้วยเฉาเฮลิเก้ครับเล่นปีกได้นะ อันนี้ลาอุนจิมิเนสเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วก็อันนี้ของ เอส บี ซี ของวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกครับ วันที่สิบห้าเป็นเทียเรียตัวตึงอ้าวดูไม่ได้ วิเซลก็ยังดูไม่ได้โอเคเดี๋ยวไปดูจิมิเนสหน่อย แต่ทีมสองอาจจะไม่มีตัวสุดเท่าเดอะบอยแต่ผมว่าทีมสองมีตัวที่เราแบบ จะสามารถไต่ไปถึงได้เยอะอยู่ครับ ชอบทีมสองมากกว่าแล้วกันถ้าเลือก เยสได้มาเล่นวะ มาเล่นไม่ได้มาจินครับ ลุ้นไส้ใน ลุ้นไส้ใน ไส้ใน เควินเดอะบอยไส้ใน ไส้ใน เอือขอบคุณครับผมขอบคุณ โอ้โห แต่มันก็ทองล้วนอยู่แล้วล่ะครับต้องไปลุ้นไส้ในครับผม ไส้ใน ไอ้เฮียทองล้วนไอ้สัตว์ โอ้ยเฮีย เอ้ยได้สองตัวเลยว่ะได้ตีเอโกดิจาโลเฮียกับมาเล่นไม่ได้มาจริงครับผม ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ ไส้ในครับ ไส้ใน ไส้ใน ทองล้วนเฮียขอบคุณครับ ไปว่ะแปดสามคูณยี่ห้าว่ะ แปดสามยี่ห้าครับทองล้วนกับไส้ใน ไส้ใน ไส้ใน เอ้ย ได้เฉาเฮลิเก้ครับ เอ้ย มาวะแปดห้าคูณสิบครับ ไส้ใน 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 เอ้ย คอติดเฮีย ไส้ใน ไส้ในครับ ea ดิงไส้ใน เฮ้ย ได้กาลูลูอ่ะ ตัวนี้โอเคอยู่นะ กาลูลูครับ และ แปดสามยี่ห้าครับ เอาวะ เดเคียเลยเหรอวะ ไส้ใน ไส้ใน ทองล้วน แพ็กจาก Objective โง่ๆ เอ้ย มาว่ะ ออกหน้าซองเลยว่ะ โปรตุเกส ซี บี ดิอาโกดิจาโลครับ ดิอาโกดิจาโล มาว่ะ แปดสามยี่ห้าครับ แปดสามยี่ห้าไส้ใน ไส้ใน ทองลัว เราบูชายันไปแล้วไอ้เหี้ย มาวะไส้ในครับ ไส้ใน ไส้ใน <laughs> ร้อนหน่อย Ultimate team เปิดอะ เอ้ย มาว่ะ ดีๆ อิตาลี อาร์ เอ็ม เบลาดี เบลาดีครับผม สแกนหน้าด้วยว่ะ เบลาดี มาว่ะ ไส้ใน ไส้ใน เอ้ย ได้มาเล่นไม่ได้มาจริงว่ะ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า